สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือรายการ Mecha Anima ช่องที่เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์หายากสัตว์แปลกสัตว์อันตรายฉลามนะครับ ในคลิปนี้กลับมาสู่สัตว์หายากอีกครั้งนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยผมไปทำเกี่ยวกับกระทิงวัวไม่ใช่วัวนะครับ มันก็เป็นสัตว์พันธุ์ใกล้เคียงกันแต่มันก็ไม่ใช่วัวกระทิงนะครับ เป็นกระทิงวัวสัตว์ในตำนานที่ปัจจุบันยังตั้งข้อสงสัยว่ามันมีจริงอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดใครสนใจก็ไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็มีคนคอมเมนต์กันว่าเออ ถ้าเกิดสัตว์ที่หายากเช่นกันเนี่ย ก็มีตัวหนึ่งที่ถือว่าหายากมากเช่นกันแต่น้อยตัวนี้ก็มีรูปถ่ายชัดเจนว่าเออมันมีสายพันธุ์นี้อยู่นะครับ นั่นคือตัวซาวลา มันเป็นภาษาเวียดนามนะครับ หรือบ้านเราจะเรียกว่าวัวหูกวางนะครับ ทำไมต้องเอาชื่อสัตว์สองชนิดมารวมตัวเป็นชนิดเดียวกันก็ไม่รู้นะเหมือนหมีหมาหมาหมีนะครับ เดี๋ยวข้อมูลนี้เนี่ยเอามาจากเว็บของวิกิไทยแล้วก็มีที่เขาแปลมาแล้วของ Blockdit นะครับ โดยตัวซาวลาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนมในตระกูลสัตว์กีบคู่ ซึ่งเป็นสัตว์กีบคู่ชนิดที่ถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับโดยมีรูปร่างหน้าตาเนี่ยคล้ายกับแพะผสมกับเลียงผานะครับโดยมันมีฉายาหนึ่งถือว่าน่าสนใจมากนะครับ เนื่องจากว่ารูปแบบเขาของมันเนี่ยเป็นเขาแบบบิดเกลียวนะครับ มันจึงได้สมญานามว่า Unicorn แห่งเอเชียนั่นเอง โดยถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โดยจอห์นแมคกินคอน ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักธรรมชาติวิทยา ผู้ทำงานให้กับกองทุนสัตว์ป่าโลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ และก็สหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติและทรัพยากรธรรมชาติหรือ ไอ ยู ซี เอ็น นะครับ ก็เป็นองค์กรที่เขามักจะประกาศว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ย เสี่ยงสูญพันธุ์หรือว่าสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ โดยรับมอบหมายหน้าที่ให้ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลของเวียดนามในการขยายระบบการสงวนพื้นที่ป่าและก็จัดตั้งเขตอนุรักษ์ โดยในระหว่างปฏิบัติงานเนี่ยตัวแมคกินนอนเนี่ยก็ได้เข้าไปสำรวจในป่าบู่กวาง ซึ่งก็อยู่บริเวณชายแดนของเวียดนามและลาว วันหนึ่งเนี่ย คณะสำรวจเนี่ยเขาได้แวะพักพื้นที่ซึ่งเป็นบริเวณของหมู่บ้านของชาวพื้นเมืองนะครับแมคกินนอน ก็ได้พบเห็นว่ามีเขาของสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกับพวกเลียงผาหรือว่าพวกอะไรกวางแอนทิโลปนะครับ แต่เขาพวกนี้เนี่ยมันยาวกว่าเลียงผามาก แล้วจะกลับจากป่าเนี่ย แมคกินนอนเนี่ย ก็ได้นำตัวอย่างมาพิจารณาด้วยนะครับ จนแน่ใจว่าไอ้เขาของสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมันต้องเป็นสัตว์สปีชีส์ใหม่อย่างแน่นอนนะครับ เขาและคณะจึงกลับไปยังป่าวูกวายอีกครั้งและคราวนี้ เขาเลยรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งนั่นก็คือจำนวนเขาอีกยี่สิบคู่นะครับ แล้วก็มีแผ่นหนังเพิ่มอีกสามผืน เขาได้นำผิวหนังผืนหนึ่งเนี่ยมาซับเอาไว้นะครับพอรวบรวมตัวอย่างทั้งหมดได้เนี่ยเขาก็ส่งไปยังผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลี้ยงด้วยนมเนี่ยมาทำการศึกษาและตรวจสอบนะครับซึ่งพอตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ย ก็ได้ข้อสรุปชัดเจนว่า ไอสัตว์มีเขาชนิดนี้เนี่ยมันต้องเป็นสัตว์ชนิดใหม่ที่ยังไม่เคยมีใครเห็นอย่างแน่นอน อีกทั้งยังเป็นสัตว์จากต่างสปีชีส์ด้วยนะครับจะมีการจัดตั้งสกุลใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งนี่เป็นการค้นพบครั้งแรกที่เป็นเวอร์ชันเขานะครับยังไม่ค้นพบที่เป็นแบบหลักฐานที่เป็นสิ่งมีชีวิตเป็นๆนะเนาะ รูปร่างรูปลักษณ์ของตัวซาวลาเนี่ยอย่างที่บอกไปหน้าตามันก็จะละม้ายคล้ายแพะผสมกับเลียงผานะครับ มีน้ำหนักร่างกายประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม ซึ่งข่าวสารการพบสัตว์ชนิดใหม่เนี่ย มันก็รับความสนใจทั้งแง่ดีและแง่ลบนะครับแน่นอนแง่ดีคือเฮ้ยคนอยากเห็นคนอยากอนุรักษ์ไงมันเป็นสัตว์ชนิดใหม่ที่หายาก แต่พอได้ยินข่าวว่าเขาของสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมันยาวกว่าเลียงผาทั่วไปนะครับ ดังนั้นจึงมีพวกโลภมาก ที่ต้องการเขาของมันนั่นเองนะครับ นั่นจะไม่เกิดการล่าและการขยายตัวของชุมชนมากขึ้นทำให้การค้นหาข้อมูลของซาวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับเพราะว่ามันก็มีพวกนายพรานนายทุนเนี่ยต้องการเขาของมันไว้สะสมมันเนาะ แล้วจะมีการค้นพบเขาเนี่ยต่อมา ก็มีรายงานการพบซาวลาอย่างต่อเนื่องซึ่งมีทั้งภาพถ่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และปี สองพันสิบ นะครับ ซึ่งเจอในประเทศลาวซึ่งชาวบ้านจับตายได้ในเวลาต่อมานะครับ แต่จำนวนการค้นพบของมันเนี่ยก็มีน้อยมากนะครับเพราะเวลาผ่านไปจนถึงปี สองพันสิบสาม เนี่ยก็มีการถ่ายภาพได้นะครับโดยถ่ายจากกล้องดักถ่ายภาพที่มันจะติดไว้ในป่าเนาะโดยค้นพบซาวลาที่บริเวณเวียดนามตรงเทือกเขาอันนัมนะครับซึ่งเป็นเทือกเขารอยต่อระหว่างประเทศเวียดนามและลาวท่านี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งเวียดนามและนานาชาติ ก็ได้พยายามจะเพาะพันธุ์ซาวลาแต่ไม่สำเร็จนะครับเนื่องจากซาวลาเนี่ยมันปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมใหม่ได้ยากมากนะครับ เพราะเวลาถูกจับเนี่ยมันก็จะไม่ยอมกินอาหารตกใจง่ายแล้วก็เครียดง่ายด้วยเนาะและมันก็จะไม่ผสมพันธุ์ในที่คุมขังนะครับมาผสมพันธุ์ตามธรรมชาติเท่านั้น ดังนั้นตัวที่จับได้ส่วนใหญ่เนี่ยสุดท้ายก็ต้องปล่อยป่าไปนะครับ ดังนั้นจึงเรื่องน่ากังวลว่าด้วยความที่มันปรับตัวยากแบบนี้เนี่ยบวกกับสภาพป่าที่เปลี่ยนไปชุมชนที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันอาจจะสูญพันธุ์ภายในไม่ช้านะครับ จากการประเมินเนี่ยเขาคาดการณ์ว่า ซาวลาในธรรมชาติเนี่ยอย่างมากสุดก็ร้อยตัวหรืออย่างน้อยสุดเลยเนี่ยเหลือแค่สิบตัวเท่านั้นนะครับเรียกว่าคือเสี่ยงต่อขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์มากนะครับ โดยซาวลาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่แสดงถึงความหลากหลายทางชีวภาพของเทือกเขาอันนัมนะครับ เพราะเนื่องจากเป็นเขตที่เดียวที่ค้นพบสัตว์ชนิดนี้นะครับ ซึ่งเมื่อดูจากข่าวที่ผมหามาใน Google เนี่ย ข่าวล่าสุดเนี่ยที่พูดถึงมันเนี่ยมันก็ปาไปเกือบสิบปีมาแล้วนะครับปีห้าหกอ่ะ มันนานมากมาแล้วนะครับอย่างข่าวเก่ามาหน่อยเมื่อปีห้าห้าอย่างเงี้ย ในไทยรัฐเขามีการกล่าวไว้ว่า ตัว Unicorn แห่งเอเชียเนี่ยอาจจะสูญพันธุ์ไปตามธรรมชาติเองนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปไงเนื่องจากมันปรับตัวยากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปเนี่ย สุดท้ายก็เหมือนกับยุคไดโนเสาร์เนาะสัตว์ที่ปรับตัวไม่ได้ก็จะสูญพันธุ์ไปนะครับถึงแม้สาเหตุที่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนเนี่ยมันก็มาจากมนุษย์นั่นแหละนะครับ อย่างข่าวของปีห้าหกก็คือปีสองพันสิบสามมาแหละอย่างที่บอกไปว่าเออ มีการมีการถ่ายภาพมันได้นะครับนั่นคือข่าวสุดท้ายที่เราได้เห็นตัวซาวลานะครับและเห็นเป็นภาพถ่ายด้วยเนาะ ปัจจุบันนี้มันก็ยังกลายเป็นสัตว์หายากสุดในโลกอีกชนิดหนึ่งไปนะครับ โดยพฤติกรรมทางธรรมชาติที่เราพอจะรู้ได้เนี่ยมันจะหากินตามลำพัง ในช่วงตอนเช้าตรู่ถึงตอนบ่ายนะครับแต่บางครั้งก็จะมาหากินในตอนคืนด้วย โดยมันจะใส่ในป่าดิบชื้นนะครับ ฤดูผสมพันธุ์เนี่ย ก็จะอยู่ช่วงเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนนะครับตั้งท้องประมาณแปดเดือน และออกลูกเพียงครั้งละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวของซาวลา Unicorn แห่งเอเชียนะครับสัตว์ที่หายากสุดในโลกชนิดหนึ่ง แล้วท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่าราวเกี่ยวกับสัตว์หายากมากๆชนิดไหนเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้เผื่อบางตัวผมก็ไม่รู้จักจริงไงมันหายากขนาดที่ว่าข้อมูลมันไม่ค่อยมีเนาะแต่ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ